อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราเรามาโฟกัสเรื่องฟุตบอลคาราบาว รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ฟุตบอลคาราบาวลีกครับ ของอังกฤษประเทศอังกฤษนะครับผม ก็ก็น้องๆถ้วยเล็กของฟุตบอลลีกของ ของที่เราติดตามกันนี่ครับ อี เอฟ แอล คู่ที่หนึ่งนะครับ คืนนี้ตีสองสี่สิบห้าเอเวอร์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมนะครับ พอร์ตเวลนะครับพอร์ตเวลต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบ นี่สองคู่นี้ก็จะเป็นลีกทีมจากลีกรองลงไปนะครับ คู่เอกคู่ที่หนึ่งเลยนะครับ เชลซีนะครับต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลสาลิกาดงนะครับคู่นี้เชียร์เชลซีครับ เพื่อจะได้ไปฟัดกับลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันแล้วก็ เวสต์แฮมอะไรประมาณนี้ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์แบบ น้ำตานองหน้าสำหรับแอดมาแล้วครับลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับตีสามนะครับ วันพรุ่งนี้ มันก็ขึ้นต่อวันพฤหัสนะเนาะ ไปทำงานวันพุธตื่นขึ้นมาตีสามมันมาดูลิเวอร์พูล กับเวสต์แฮมนะครับ แหมยังช้ำใจไม่หายเลยได้เสมอในแดงเดือด ศูนย์ศูนย์ แต่ก็ดีใจครับที่ แหมที่ ที่ทำได้ดีที่สุดแล้วแหละ ก็ก้าวต่อไปครับ ข้างหลังก็ก็เป็นอดีตไปก็ก้าวต่อไปในอนาคต ก็ มีทั้งหมด สี่คู่นะครับรอบแปดทีมสุดท้ายก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันสำหรับรักใครชอบใครนะครับสำหรับแอดก็จะรอดูวันพรุ่งนี้ครับแต่ก็จะรายงานผล สามคู่ของวันนี้ให้ เอฟ ซี ได้รับทราบเช่นเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าแล้วก็มีเงินมีทองใช้เยอะนะครับ สวัสดีครับ